มาทุกคน ต่อกันแบบมันๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัดเลยรอบนี้ จังได้หูว่าได้ซ้ำใดนะ เมื่อกี้นี้ได้ครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ได้ถุงนึง จะได้ไปบ่ป่าทุกคน หนึ่งสองสาม อึ๊บ นั่งเลย โอ้ปาดอยู่ใต้พุ่นนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นใต้พุ่นบ่เดี๋ยวได้เบิ่ง พุ่นอีกพูโอ้นานโพดแล้วไอ้นี่ ดอกงาม อุตส่าห์ย่อง เกือบไม่เหลือ power power bank ก็สิตายแน่บ่ตายแน่พี่น้องเอ้ย อ้าวหลุดซ้ำ จักสิได้ซ้ำใดอุตส่าห์มาไว อายนี่แหละเฮ็ดคอนเน็กเราบ่ค่อยดี อืม อันนี้ไว้ก่อน เห็ดผึ้งนี่เด้อ ได้ครึ่งต่อครึ่งอีดีพี่น้องเลย อืม หนึ่งสองสามนี่ใช่ไหม ข้างล่างนี่อีกเนี่ย คุณอีก ความลี่ ความลี่แต่ไม่พ้นสายตา KPP ป้าดที่โถ ยุงมาละ ยุงหรือว่าแมงหยัง บ่แม่นยุงดอกแบบนี้แมง แรงก็หมดเหมือน เหมือนเสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองสามชั่วโมงละ พาบัวแบ่งก็สิคือคนละ ดับดับติดติด ให้ได้จากคลิปในท้อเห็นว่าก็ได้ บ่มีเสียงละไอ <laughs> หมด energy แบบนี้แกงแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ งามแฮงอันนี้ป่ามอสพี่น้อง นี่ไม่มีแมงเลยมันพอน้ำไหม ตัดก็งามงาม กลุ่มนี้ทายมาทันหลายแฮงหนึ่งสอง เบิ่งดิ สาม โอ้ยป่ามอดพร้อมนะ ป่ามอดแบบมันอิ่มน้ำแล้วมันบ่มีหนอนไหมเบิ่งนี่ สี่ห้า นี่ดอกบางใหญ่ หก เจ็ดโอ้นี่ไง นี่ อะไรอยากตัดแบบนี้นะโอ้นี่อีกทุกคน โอ้เยอะอยู่นะ เดี๋ยว เอาแบบนี้ว่าพี่น้องคนอยู่นี่เขาว่าหาเห็ดผึ้งบ่ ไอ้บอดบ่เห็นหอยตัดคนเลยนอกจากไออีหลี โอ้นี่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 โอ้เสียดายขนาดพี่น้องบนป้าดอืมมึงนะอันนี้ได้อยู่ นี่อีกโบเห็นไอ้โบเห็นนะจ๊ะมาแบบใดนี่สองดอกแต่ก็มีเพียงอยู่บวมน้ำตัวนี้เบิ่งได้นี่เด้อ งามเลยนะนี่ขาปันนางงามมีแต่แนวกำลังม่วนๆอยู่สามารถไว้ซาดแล้วบ่เข้าบัดนี้จักกะเราเป็นหยังโอ้งามแบบนี้เราสิบวมน้ำจักน้อยจ้ะแต่ขาเราก็สิแมงอยู่แต่ก็บ่หลายนี่โทรบอกพ่อใหญ่มานานละเสยตุ้ยอยู่ว่าจะไม่ตื่นเต้นละจะเก็บยังไงหมดยังไม่ได้ออกจากป่าเดิมเลยพี่น้องเลยพอดีกินทอดให้ทอดจักหน่อยก็ยังดีให้พี่น้องคนเบิ่งความงามนี่นะนี่นี่เห็นบ่นี่เบิ่งเอาป่าแบบนี้นะงามงาม เอาไว้นี่ก่อน ค่อยสินอนหลับบ่ล่ะพี่น้อง เก็บของแล้ว เบิ่งเอาความงามป่านี่ไหม มีแต่ตะมุตะมิ อืม อืมเบิ่งกลุ่มนี้ มีแต่ดอกงามๆตัดคักขนาดนี้ ใครจะ power bank ตายก่อน ก่อนที่สิ กลับ ถ้ามันตายก่อนนั่นนี่นะ โอ้ยไอ้บ่ได้คลิปแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์ iPhone อะแบตมันไปไวเวลาเราใส่ถ่ายวิดีโอ ยังได้ตัดไอ ให้พ่อใหญ่ซ่อมให้อีกละ ยังก็มีแต่พ่อใหญ่อายนะ ตะกร้าขาดกับพ่อใหญ่ อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ถ่ายได้จักคลิปพี่น้องเลย กำลังมีดอกงามๆแบบนี้โอ้ยตาย ดอกงามอีหลีป่านี่ ไม่มีขี้เหงื่อเลยพี่น้องเลยคักขนาดนี้ เตรียมตะกร้าอีกแน่นอนนี่ อือฮึ นกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางเทื่อถ้าเป็นคนเขาว่าเห็นเฮาอะนะ เหมือนฟ้าจะเป็นใจ แบตชาร์จเข้า นิดนึง ให้เตรียมตะกร้านี่ก่อนเถอะ อีกมือสองมือก็บ่ได้มาแล้วแหละมือหนึ่งนี่แหละมือละเบิ่งก่อนแล้วสิเก็บของ เป็นบ้าข่อย ตกใจที่เจ้าของ ตกใจถุงเจ้าของ นี่พี่น้องเบิ่งอ้าวเต็มป่าแบบนี้มันก็มีแต่ดอกงามๆที่บ่มีแมงน่ะ จะให้เรา ออกไปได้ยังไง ไอ้ว่าแบบแบบนี้มันก็ม่วนอีกแบบ หาโอ้ยหาไปนำตัดไปนำอะนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้จ้องฟ้าวนะเพราะว่าอย่างมันอยู่ข้างทางแล้วก็ บ่ไกลประมาณ ห้าร้อยเมตรนะมันสิมีบ้านตากอากาศนั่นนะถ้าถามว่าคนผ่านบ่มันก็บ่มีดอกพี่น้องแต่เฮาก็ย้านแบบเขาตกใจเฮาอะนะอ้ายก็เลยต้องฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวเข้ามาตัดอยู่ใน ในป่านี่ อันนี้บ่ได้ โอ้ ยากนำถุงย่านบ่เห็นนะมันตั้งใส่ก้อนหิน เห็ดเต็มป่าจริงๆทุกคนเบิ่งเอา นี่เด้อ หนึ่งสองสาม ปาด สี่ดอก อืมพี่น้องเอ้ยจะแม่นงามเด้ เห็ดป่านี่เด้ ไอ้ข้ามสามสี่ดอก แบตก็ตามที่ได้เด้อพี่น้องชาร์จบ่เข้าแล้วเก็บละ power bank power bank ก็ได้ เหลือยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ดาเบิ่งมันฮอดใดถ้าบ่ได้ลาก็แสดงว่าแบตหมดเด้อคลิปนี้ โอ้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยข้างหน้าก็ได้ มื้อสิมาตัวนี้แหละจ้ะ ถ้าได้มาดอกวะ ถ้าเก็บของแล้วหรือว่าจั่งใด อ้าใจหายอยู่นะ แต่ว่ายังว่าเลยเนาะ งานเลี้ยงย่อมมีเลิกลา เบิ่งเอาพี่น้อง ป่านี้ไม่มีหนอนเลย มีหลายคนอยู่ว่า ทำไมป่าที่ที่น้องอาอยู่อะทำไมเห็ดเยอะจังพี่น้อง ถ้าเป็นป่าโซนนั้นจังไดก็น้อย ออกแต่บ่หลาย ลองไปป่าแบบคืออายไปนี่เบิ่งเด้อ พี่น้องขี้คร้านเก็บแน่นอน อืมดอกไอเลออนซอนเอง ไอสิตั้งแล้วก็ถ่ายถ่ายเด้อเด้ออาจจะบ่ได้แพนกล้องแล้วเพราะว่า ประหยัดแบต ดอกแหม อืม มาเร็วกับแบตหมด โอ้ยเนาะชีวิต เพราะว่าตั้งใจอยากได้หลายๆคลิปอะนะพี่น้อง แบตหมดซ้ำ เสียงกระแตตอดกองไม้ตกใจ วังเวงขนาดอยู่ป่าแบบนี้ มันบ่มีแดด มันบ่คือป่าสน อันนี้ก็ป่าสนคือกันแหละ กกเบิดอะนะ แต่มันทึบไง ยุงมาแล้ว สเปรย์อยู่ไหน เต็มอีกแล้ว งามพร้อมบัดนี้ พี่น้องว่าบ่ตั้งแต่อ้ายตัดป่านี้ยังบ่มีอันเน่าเลยเนาะ มีก็บ่หลายมา อ้ายเลยอยากให้พี่น้องคนที่หาเห็ดบ่ได้นะมาหานำอ้ายเด้ เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เอ้า อืม กี้นี้เนาะเห็นแต่แม่เรา เราอยู่ข้างหน้าแม่เรา อืม ปิดจ็อบนำสามดอกนี้เด้อพี่น้อง แบตเตือนละ พอดีละ ค่ำแล้วพร้อม พอดีสวย ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ได้สองถุงจ้ะนั่นถุงหนึ่ง อันนี้ อันหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ